เหตุการณ์ที่พระไปชุมนุม เพื่อปฏิบัติธรรม มันเป็นสองวาระด้วยกันคือ หนึ่ง เป็นการ ชุมนุมให้เห็นให้ท่านนายก รัฐมนตรีประจำสำนักนายกและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย และดูแลคณะสงฆ์เนี่ย ได้ตระหนักว่าเท่าที่ท่านประมาทว่าพระไม่กล้าออกมาพระไม่กล้าออกมาเนี่ย นี่เป็น เอ่อเป็นครั้งแรก ที่พระท่านได้มา เหมือนจะกล่าวเตือนท่านว่าอย่าประมาทพระ แต่ถึงกระนั้นพระก็ไม่มีเจตนาร้ายต่อรัฐบาลนี้ เป็นการกล่าวเตือนเท่านั้นเองว่า ในการที่ท่านปฏิบัติหน้าที่ราชการนั้นท่านจะฟังใคร เรื่องความผิดชอบชั่วดีเป็นเรื่องที่เป็นลักษณะของการปกครอง ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องช่วยเหลือกัน แล้วถามว่าอุ้มธรรมกายแล้วได้อะไร ธรรมกายไม่ใช่ตุ๊กตาเทพมาอะไรล่ะที่คณะสงฆ์จะมาอุ้ม ธรรมกายมีบุญคุณอะไร เพราะฉะนั้นขอให้ท่านเข้าใจว่า ในกรณีนี้จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรว่าสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์พระผู้ใหญ่อุ้มธรรมกายเพราะเป็นทาสน้ำเงินเนี่ย มันจะดูถูกกันเกินไปไหมว่าพระเป็นทาสน้ำเงินเนี่ย เราจะดูถูกพระไปไหม ว่าธรรมกายซื้อพระเนี่ยพระถูกท่าน เเราบวชกันมาขนาดนี้นะฮะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านธุดงควัตรมาผ่านความลำบากยากเข็ญมาเนี่ย ไม่มีโอกาสไปอุ้มใครหรอกการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชนั้นได้บอกกล่าวไปเสมอว่าเป็นการวิ่งผลัดสี่คูณร้อยไม่มีโอกาสหันหน้ามาถามกัน ทำหนังสือถึงสำนักพระราชวังถึงสำนักพระราชวังเมื่อไหร่หรือราชเลขาเมื่อไหร่แปลว่าสิ้นสุดหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรี จากนั้นก็เป็นระเบียบของวัง ที่จะดำเนินการไป พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ท่านมี Avirodhana Dhamma ท่านไม่ปฏิบัติหน้าที่บกพร่องหรือเบี่ยงเบนจะทรงปฏิบัติตามนั้น เพราะฉะนั้นถ้าในช่วงที่ส่งต่อส่งผ่านถึงไม้ที่สาม ไม้ที่สามคือ สำนักนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีถึงไม้ที่สามทำไม้ที่สามหันมาถามว่าเอ้ย เอ้ยวิ่งช้าไปเปล่าวิ่งเร็วไปหรือเปล่าจะต้องส่งไงแพ้ มันแพ้คนที่สามนี่แหละคือนายกนี่แหละท่าน เพราะฉะนั้นพระท่านจึงกล่าวเตือน นะด้วยการที่มาประชุมกันเสีย แล้วไม่มีคำหยาบคายไม่มีการโจมตีใครเลย นะส่วนกิจกรรมของโยมนั่นที่ไปเผาลงส่งลงศพอันนั้นมันเป็นเรื่องของโยม อันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งสองก็เป็นการเตรียมตัวในการ ทำกิจกรรมมาฆบูชาในวันที่ยี่สิบสองเพราะเรามีสัปดาห์วันมาฆบูชาก็ถือโอกาสสองอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในการที่พระไปเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง เพราะ นะรัฐบาล เห็นว่าพระจะเป็นภัยต่อรัฐบาล จึงเอาทหารไปปิดกั้น ส่งอะไร จารชนไปสอดแนมจะเป็น ดี เอส ไอ หรือว่าตำรวจลับไปสอดแนม พระท่านทำในที่เปิดเผยนะ ถ้าทำในที่ลับใช้โทรศัพท์คุยกันดีกว่า ใช้สั่งการทางโทรศัพท์ดีกว่า นี่ทำแบบเปิดเผยไปฟังได้ไปดูได้แต่ทำไมต้องไปกันไปกั้น น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง แล้วทำไมทีสันติอโศกไปปักหลักทำไมไม่ไปกั้นไม่ไปห้าม สมัยก่อนนู้นน่ะ ทหารทำไมไม่ไปห้าม กลับให้การคุ้มครองนะท่านพุทธอิสระไปดำเนินการไม่ห้ามกับทางการคุ้มครอง อันนี้มันเป็นเรื่องที่คนเขามองเห็น แต่มันพระสงฆ์ไทยกับชาวพุทธที่ดีๆเนี่ยมันก็แปลกอยู่เรื่องหนึ่งไม่เคยพูด ไม่พูดไม่ประณามไม่โจมตีไม่กล่าวปิสุณวาจาหรือมุสาวาทในสี่องค์ประกอบ เราจึงเห็นการแสดงความคิดของคนที่ไม่มีศีลธรรม แต่อวดตัวว่ารู้ดีเรื่องพระ มาพูดกัน เพราะอย่าลืมว่าคณะสงฆ์เนี่ยทุกตั้งแต่มีคณะสงฆ์มาเนี่ย ช่วยราชการบ้านเมืองมาตลอด นะในการพัฒนาประเทศ ถามท่านนายกและท่านผู้ชมว่าถ้าไม่มีพุทธศาสนาในเมืองไทยเนี่ย เออไม่มีพระศักดิ์สิทธิ์ในเมืองไทยเนี่ยกินอะไรกัน พุทธพาณิชย์แปลว่าการค้าขายอาศัยพุทธศาสนาไปวิเคราะห์ดูให้ดี ถ้าพระไม่เอาด้วยกับรัฐบาลเนี่ยอาตมาว่ายุ่งนะ รัฐบาลไปเอาด้วยกับคนที่ครึ่งคนครึ่งพระรัฐบาลยุ่ง ดังนั้นจึงจันจะบอกว่าแล้วก็ อยากจะให้ข้อสังเกตต่อท่านนายกท่านรัฐมนตรีและประชาชนว่าสังเกตไหมว่า คุณไพบูลย์นิติตะวัน พุทธอิสระเนี่ย กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ปาราชิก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  การใส่ข้อหาปาราชิกในสมเด็จพระราชาคณะเนี่ย เป็นเรื่องร้ายแรงนะปาราชิกเรื่องนั้นปาราชิกเรื่องนี้เรื่องฉ้อโกงภาษีเรื่องรับสินบนเรื่องปาราชิกทางนั้น ทำไมท่านไม่ฟ้อง เอ่อท่านประวิตรวงษ์สุวรรณ โดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง อะไรนะ ขุดขุดคลองอ้าวเอาท่านรัฐบาลโดนวิจารณ์เรื่องอุทยานราชภัฏ เป็นเดือดเป็นแค้น เออเพราะเป็นเป็นเรื่องใหญ่ของรัฐบาลนี้ สองท่านประวิตรวงษ์สุวรรณวันสองวันมานี้ โดนข้อหาเรื่องทหารผ่านศึกว่ากินหัวคิวทหารผ่านศึกทหารผ่านศึกก็ไปกินหัวคิวของเพื่ออะไรขุดคลอง นะขุดน้ำท่านยังเป็นเดือดเป็นแค้นตามจับตัวก็ตั้งเยอะแยะ เพราะท่านรักศักดิ์ศรีท่าน ทำไมสมเด็จพระราชาคณะอย่างสมเด็จมหาราชมังคลาจารย์ ท่านไม่โต้ตอบสักคำหนึ่งเมตหนึ่งพรหมวิหารธรรมที่ท่านมีในใจเสมอ สอง Abhayadana ทำลายไปเถอะเธอว่าฉันปาราชิกปาราชิกปาราชิก เอ่อเป็นฆราวาสเขาฟ้องกันตายแล้วข้อมูลปาราชิกคืออะไร เราไปอยู่ในเหตุการณ์กับลองดูประมวลสถานการณ์เพื่อมาคุยกับประชาชน มันน่าจะเป็นสิ่งที่ให้สติปัญญามากกว่า เพราะฉะนั้นจะไปแจ้งอะไรก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของอาตมาไม่ยุไม่ห้ามแต่ทำอะไรเนี่ย เออไม่ใช่หน้าที่ของตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เขามองเห็น ก็ก็เตือนเตือนทุกฝ่ายแหละด้วยความปรารถนาดีท่านไม่ได้เป็นศัตรูคู่อาฆาตกัน แล้วก็ ให้เข้าใจว่าพระไม่มีพวกใครหรอกคณะสงฆ์เนี่ย อืมไปเอารูปทักษิณมาเอารูปคุณปูมาเอารูปอะไรมาถามจริงๆเถอะ เอ่อว่าเขาเป็นพวกทักษิณเนี่ยคณะสงฆ์เป็นพวกทักษิณเป็นพวกพรรคนั้นพรรคนี้พระท่านไปทุกพรรคนั่นแหละแม้แต่รัฐบาลนี้ท่านก็ไปทำนองทำเนียบท่านก็ไปอันนี้มนต์ฉันไปฉันไปด้วยเมตตาธรรมถวายเท่าไหร่ฉันไม่รู้ อาจจะไม่เคยดูซองเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ากล่าวหาพระว่าเป็นพระพรรคการเมืองนั่นพรรคการเมืองนี้ นะแล้วก็ ดี เอส ไอ จะไปชี้ความผิดว่าธรรมกายปาราชิกสมเด็จเป็นอย่างนั้นงี้ ดี เอส ไอ ไม่ได้มีหน้าที่ทางพระธรรมวินัย ส่วน ดี เอส ไอ จะไปสืบค้นเรื่องการหนีภาษีภาษีมันก็ต้องไปดูว่าใครทำงานในนามสมเด็จ องค์นั้นก็ต้องรับรองไป นะลายเซ็นของสมเด็จ อาจจะเป็นลายเซ็นที่ท่านเซ็นไปอะไรไปนะเขาไปใช้มันก็ต้องผ่อนปรนกันบ้าง แต่จะดูซิว่า ดี เอส ไอ มันจะสึกพระระดับสมเด็จไหมเนี่ย มันจะสึกยังไง มันจะตัดสินปาราชิกยังไงเนี่ยลองไป ดี เอส ไอ ก็ต้องคิดเยอะๆนะฮะ นะอย่าตัดสินอะไรด้วยการที่อะไรไปทางเดียวคิดเยอะๆอาตมาพูดก็คิดเยอะๆแต่ฉันแต่ฟังหรือไม่ฟังหรือจะมีโอกาสฟังได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็สุดแต่ท่านจะคิดกันเอาเอง และขอให้วางใจเถอะว่า อาตมาไม่ใช่พวกใครและไม่เคยมักใหญ่ไฟสูง ว่า ออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้และจะมีสมณศักดิ์สูงไม่ต้องอย่ามายุ่งกับอาตมากันแล้วกันนะ แต่ว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่านให้ถูกเพื่อความสงบสุขของบ้านเมือง และก็ให้คิดว่าพุทธศาสนา ได้ช่วยประเทศชาติมาจนถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยมีบุญคุณท่วมหัว แม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวท่าน ส่วนใครไม่นับถือก็ช่างเขา ก็เท่านั้นเองท่าน